สวัสดีค่ะ หายดีแล้วเหรอ หายดีแล้วเหรอ
เหนื่อย
อืม สวัสดีค่ะ อันนี้
ขึ้นตรงไหนบันได
เขามาทำ
ใช่
ทำประตูใช่ไหมคะ
คนป้าป้าไปรับมา เอ้ยคนแม่แม่ไปรับมาจากบ้านจากสันหีบ
ค่ะ
บันไดอะไร พรุ่งนี้จะขึ้นระเบียงเนาะ ไม่ทำบาน
เดี๋ยวดูบันได ดูบันไดหน่อยค่ะ
อืม
นี่ช่างมาทำบันได
ใช่ใช่กำลังดูอยู่
สงสัยต้องเป็นตรง
ตรง
ต้องตรง
ก็บอกว่าบันได <laughs> ตรงไหน
เอาแบบตรงค่ะ
ฮะ
ตรง
ทางไหน
ถ้าเฟิร์สคุยแบบแบบเรื่องครับบันไดเขาสรุปให้ยัง
คุยกับเก่งแล้วเมื่อกี้ว่ายังไงก็ไม่รู้
เขาบอกว่า
เจ๊ เจ๊เจ๊โอ๊ยเจ๊มาที่ป้าเลย ทางข้างหมดสิทธิ์เนาะเหลือสามสิบเซนเอง
ค่ะ
ต้องรอ อ๋อเฟิร์สยังไม่สรุปใช่ไหมใช่อันนี้พอดีถ้าเกิดสมมติว่าถ้าทำเป็นแบบแบบตรงขึ้นอะเนาะที่เฟิร์สคุยไว้สองหลัง
สวัสดีค่ะ ที่นี่ เดอะ มาร์โคนี ริชเนส ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ สไตล์ตัวบ้านนะคะ มี สอง รูปแบบเป็นแบบสไตล์ ปัญญากับสไตล์นอร์ดิกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทำรั้วแล้วค่ะ นี่ก็เทคานเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการก่อค่ะ ตัวกำแพงเราจะใช้อิฐบล็อกนะคะ แต่ว่าตัวผนังบ้านต่างๆอาจจะใช้อิฐมวลเบาค่ะ อันเนี้ยเทคานแบบ ยกสูงขึ้นมาเลยนะคะ ตัวคานตรงนี้ก็สูงขึ้นมา เก้าสิบ เซนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำระดับถนนนะคะ ยกสูงขึ้นมา ถนนก็ยกสูงขึ้นมาประมาณ อัดถมดินไป เป็ดเสร็จแล้วก็เกือบ สามสิบ เซนนะคะ ตอนถนนเสร็จก็จะพอดีกับตัวคานบ้านค่ะ คานบ้านก็อยู่ประมาณ เก้าสิบ ระดับความสูงของตัวบ้านนะคะ สูงจากถนนเนี่ยประมาณ หกสิบ เซนติเมตรค่ะ บ้านยกสูงนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ว่างด้านข้างสำหรับ ให้ลูกค้า จัดสวนหย่อมนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้เคลียร์พวกเศษขยะนะคะ แล้วก็ตัวกำแพงด้านข้างตรงนี้เราใช้ตัวแผ่นสำเร็จค่ะ สั่งเข้ามาแล้วรอช่างติดตั้งนะคะ อันนี้เป็นบ้านทรงปัญญาค่ะ ก็จะเป็นโทนสีเทาแบบนี้นะคะ โรงจอดรถก็กว้างค่ะ มีช่องเก็บของ ที่ขาโรงจอดรถด้วยนะคะ จอดรถได้สองคันแบบสบายๆเลย ก็มีเทอเรสด้านหน้าบ้านนะคะ แล้วมีเทอเรสชั้นสองด้วยค่ะ ทำบันไดให้นะคะ อันนี้ก็เป็นภายในของตัวบ้าน สังเกตได้ว่ามีช่องประตูด้านซ้ายมือตรงนี้ออกไปชมวิวได้ค่ะ เปิดออกได้เลย ตรงนี้เนี่ยเราใช้การติดตั้งวงกบประตูแบบเปียกนะคะ เป็น ยู พี วี ซี ค่ะ ตอนนี้ก็เลยจะยังไม่ได้ติดตั้งวงกบนะคะ อันนี้เป็นตัวลวดลายของห้องน้ำค่ะ เคาน์เตอร์ห้องน้ำหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอติดตั้งค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนหลัก Master Bedroom ค่ะ ห้องน้ำเรา built-in ให้นะคะ มีช่องเก็บของให้ครบเลยนะคะ โทนในห้องก็คือสามารถใส่ที่นอนหกฟุตตู้สามานสตูแต่งตัวได้เลยทั้งสามห้องค่ะ ห้องกว้างขวางใหญ่ อากาศถ่ายเทดี อันนี้ก็มีการเทคานมัด เสานะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอเสาก่ออิฐ นี่กำลัง เอาช่างมารุม เสริมกำลังคนเพิ่มมากขึ้นเพื่อ ให้งานเสร็จเร็วขึ้นนะคะ แต่คุณภาพมาตรฐานเหมือนเดิมค่ะ ใครที่แบบชื่นชอบบ้านเดี่ยวพื้นที่ ว่างๆเหลือเยอะๆไว้ทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ เดอะ มาร์โคนี ริชเนส ค่ะ ยังมีว่างอยู่นะคะ แล้วก็แบบบ้านไถใหญ่นะคะ ตัวบ้านใหญ่พื้นที่ด้านนอกก็เหลือน้อยลงนิดนึงนะคะ ก็มีเช่นเดียวกันเป็นสไตล์นอร์ดิกฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะคะ ก็เข้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะ แรงงานต่างๆก็คือมีบัตรเรียบร้อยตรวจ โควิดเรียบร้อย ฉีดยาครบ ทุกคนนะคะ ฉีดวัคซีนครบค่ะ นี่ก็เป็น พนักงานนะคะ ที่ช่วยกัน ทำงานขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันขยันขันแข็งทุกท่านนะคะ นี่ก็เป็นหน้างานวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่เราใช้นะคะ ตัวบ้านที่เราใช้จะใช้เป็นอิฐมวลเบาก่อผนังนะคะ มาตอนนี้ก็จะเห็น ตัว วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการก่อสร้างค่ะ หลังคาก็จะแบบ เป็นหลังคา ซี แพ็ค ของ เอส ซี จี ค่ะ ล้อเหล็กเป็นกัลวาไนซ์ มีบุอลูมิเนียมฟอยล์กันร้อน ด้านบน แล้วก็เวลาก่อสร้างก็คือมีการเทเอ็นเทคานต่างๆนะคะ เสริมความแข็งแรงให้กับตัวบ้าน นี่ก็เป็นถังแซกบำบัดนะคะ ห้องน้ำ นี่เขาก็กำลังตัดเหล็กนะคะ เพื่อเอาไปเสียบ ตรง ตรงนี้ค่ะ ผูกคาน ผูกคานเสริมความแข็งแรง ตัวลักษณะประตูทางเข้าบ้านของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบ มีประตูโรงจอดรถ แล้วก็มีประตูต้อนรับแขกแบ่งเป็นสองประตูแบบนี้นะคะ มาอัปเดตดูกันได้เรื่อยๆนะคะ เดอะ มาร์โคนี ริช เนี่ยยังมีว่างอยู่ ข้างบนเราเทคานจริง แล้วก็เทปูนเข้าไปนะคะ ความหนา สิบห้า เซน เดินระบบร้อยท่อสายไฟเรียบร้อย ทำฝ้าให้ด้วยนะคะ ความสูงจากพื้นถึงหลังคาโรงจอดรถเนี่ย สี่ เมตรกว่าเลยค่ะ รถตู้จอดได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวทาง เดอะ มาร์โคนี ก็จะทำบันไดขึ้นชั้นบน แล้วก็มีตัวระเบียงด้านบน เอาไว้แบบชมวิว ได้ด้วยนะคะ อันนี้มีการติดตั้งบัวเสริม ความสวยงามให้กับตัวบ้านนะคะ ช่างแต่ละทีมก็จะ แยกงานกันทำ ตามสัดส่วนค่ะ ถ้าลูกค้ามาดูก็อยากเห็นว่ารั้วเป็นยังไงก็สามารถดูบ้านที่เสร็จแล้วด้านหน้าตรงนู้นได้นะคะ แล้วก็ที่เห็นเป็นระเบียงชั้นบนก็จะได้แบบนั้นลายเดียวกันนะคะ สามารถไปดูได้ค่ะ อันนี้ถ้าลูกค้ามาดูก็จะเห็นขอบเขตพื้นที่บ้านนะคะ ชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะคะ ระดับความสูงของรั้วแบบรวมทับหลังแล้วนะคะ อยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะสูงมากเป็นพิเศษสูงถึงสามเมตรค่ะ เพราะบ้านเนี่ยเป็นเล่นระดับเชิงเขานะคะ พื้นที่บ้านเหลือเยอะค่ะ กว้างขวางลงตัวค่ะ ก็เดี๋ยวเตรียมเก็บงานปรับระบบ ดินต่างๆให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างบ้านกันนะคะ อันนี้คือที่ว่างที่คงเหลืออยู่นะคะ ก็ไว้จัดทำสวนหย่อมได้ ทำคาเฟ่เล็กๆในบ้านเองได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวนด้านหลัง ไม่ได้ลูกค้ากังวลนะคะ จริงๆแล้วว่าเราเทคานลึกลงมาเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่ากำแพงเพื่อนบ้านเนี่ยจะมีการชำรุดเสียหายผลักเข้ามาด้านของเรานะคะ เพราะเทคานหนาลงไปเลยค่ะ ข้างล่างนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะปรับดินนะคะ ออกให้เป็นพื้นที่เท่ากัน แล้วก็ลงสีให้สวยงาม มีเคาน์เตอร์ครัวไทยอยู่ด้านหลังบ้านนะคะ ก็สามารถต่อเติมเหมือนเพื่อนบ้านด้านหลังตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าจะมาทำพื้นที่ครัวตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ถ้าเอาจริงๆใครมีรถแบบ สี่ห้า คันที่บ้าน ก็สามารถจอดรถได้ห้าคันเลยค่ะ จอดยาวเข้ามาเลยซ้อนคันกันได้ตอนนี้ก็กำลังเร่งเก็บงานกระเบื้องอยู่นะคะ ตัวหน้าต่างก็ใส่กระจกเรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือในส่วนของตัวพื้นนะคะ เดี๋ยวพอปูกระเบื้องพื้นเสร็จก็จะใส่ประตูกระจก ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราทำฝ้าให้ด้วยค่ะ ไฟดาวไลน์แล้วเดี๋ยวด้านด้านล่างเป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์นะคะตรงนี้เขาทำไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ปกติมันเรียบนะ อ๋อใช่ เพราะปกติเราเป็นแบบนึงเนาะ ก็เลยต้องเป็นแบบนี้
ได้อยู่นะได้
โอเคอยู่ค่ะ คอนกรีตสแตมป์เข้ามาวันหนึ่งก็จบแล้ว
ใช่ใช่ก็เฟิร์สบอกว่าเดี๋ยว
อันนี้ก็แค่เหลือแค่ฉาบกำแพง แล้วก็ปรับพื้น แล้วก็
ก็ก็บอกว่าเฟิร์สบอกถามไม่ทันก็บอกแล้วเร่งออก
ได้
กระเบื้องก็เร่งก่อนก็เสร็จแล้ว
เดินได้
ก็เหลือห้องน้ำเดินเดินนิดนึง
สวัสดีค่ะ อ่ะห้องนี้เข้าได้ไหม หรือเพิ่งปู ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ไม่เข้าก็ได้ ค่ะ
เดี๋ยวไปต้องต้องเคลียร์ดินออก เดี๋ยวว่าน่าจะไล่ปรับ
เอาออกมามันก็ต่ำกว่าถนนต้องเอาเข้าหรือเปล่า
เอาเข้าเอาเข้าเอาเข้า
อืม
ข้างล่างพื้นห้องเข้าคือปรับเลยครับ
ใช่ใช่ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจบ้านโซนนิคมพัฒนาก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะที่นี่ เดอะ มาร์โคนี ริชเนส ซอยสอง นิคมพัฒนา อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ ช่วยกันทำงานอย่างขมักเขม้นนะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการผสม ปูนสำหรับใช้ก่ออิฐค่ะ อิฐทำรั้วบ้านนะคะ ที่นี่ของเราเป็นรั้วแบบผสมผสาน รั้ว รอบๆตัวโครงการจะเป็น รั้วสำเร็จภายในของเราจะ ใช้ รั้วก่ออิฐนะคะ แล้วก็เป็น ขั้นตอนการผสมค่ะ ถ้าเป็นปูน ที่ใช้ฉาบ ตัวบ้านนะคะ จะใช้เครื่อง เครื่องผสม เพราะว่าใช้ปูนฉาบเสื่อมมอตาก็คือใช้น้ำน้อยผสมนิดเดียว เป็นปูนสำเร็จ ปูนฉาบสำเร็จ ใช้เครื่องก็จะแบบสะดวกรวดเร็ว นี่ก็ช่างเหล็กนะคะ เตรียมทำโครงประตู ทำบันไดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ เดอะ มาร์โคนี ริชเนส นิคมพัฒนาซอยสองค่ะ สวัสดีค่ะ
เราขยับ